สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ มื้อนี้ จะพามา แล่นอยู่หนองประจักษ์ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มาเบิ่งจุดแรกกันนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดให้เช่าจักรยานนะครับ ก็คืออ่าผู้ใดที่บ่สะดวกในการเดินหรือวิ่ง นะครับก็ มาใช้บริการให้เช่าจักรยานนะครับ จุดนี้ได้ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับห้าโมงแลงเนาะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลวัฒนานะครับจังหวัดอุดร แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนของพระตำหนักนะครับ พระตำหนัก ของหลวงประจักษ์นะครับ
เปิดรับสมัครแล้ว สมัครฟรี เรียนฟรี มีอาหาร เครื่องดื่ม และอาหารว่างฟรี ขอเชิญชวนท่านที่สนใจไปปฏิบัติธรรม สมัครเรียน หลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ ห้าสิบสอง ทวีป ปัญญาสโม วิริยมงคล ความเพียรนำไปสู่ความเจริญ
ครับ ตอนนี้ก็แล่นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ <laughs> เริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้ เอออยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับ อ่าเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> แซงมาหลายนะครับ ก็รอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามกิโลครับกับอีกสองร้อยเมตรนะครับรอบหนองประจักษ์ พื้นที่ก็อยู่ประมาณสามร้อยไร่ครับเนี่ย เอา <laughs> เริ่มเมื่อยแล้ววันนี้เอาเอาเบิ่ง อ่า โซนนี้ก็จะเป็นภายในหนองประจักษ์นะครับก็จะ อ่าจะมีลานแอโรบิกครับ แล้วก็จะเป็นสวน เป็นสนามเด็กเล่นครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสะพานข้ามนะครับสะพานแขวนเนี่ยจะมีอยู่สองด้านด้วยกัน ตอนแลงๆจั่งซี้ครับก็จะมีหลายผู้หลายคนนะครับ ทุกเพศทุกวัย มาออกกำลังกายครับมาเดินเล่นอยู่สวน รอบหนองประจักษ์ ช่วง แลงนี่จะหลายเป็นพิเศษครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพานแขวน สะพานที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับตอนนี้กำลัง อ่าหยุดตกมาได้ มื้อสองมื้อนี่แหละครับ ก็เลยได้ออกมาออกกำลังกาย ครับที่เห็นมุมด้านขวามือก็จะเป็นสะพานแขวนสะพานที่สองครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เดินไปนำ เดินไปด้วยวิ่งไปด้วย <laughs> มาฮอดครึ่งทางแล้ว โอ้ย เหงื่อนี่เต็มตัวเลยครับ ตอนนี้ อ่ะ มาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นภายในสวนของหนองประจักษ์ครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ หลายๆทาง เป็นทางใหญ่หลายๆทางนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยจะเป็นถนนในการปั่นจักรยานรอบหนองครับ กับเดินวิ่งรอบหนอง ภายในก็จะเป็นพวกสวน พวกต้นไม้ ก็จะมีพวกไม้ประดับต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีกระรอกนำ มี มี มีกระรอกเผือกนำ แต่มื้อนี้สงสัยมาตอน ตอนแลงเนาะครับ อาจจะบ่เห็นโตมัน แต่ว่าตอนเช้านี่ก็หลายพอสมควรครับ เป็นกระรอก กระรอกตัวสีขาว ฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฝั่งโรงพยาบาลอุดรครับ ทางด้านขวามือครับ ทั้งแถบยาวไปเลยมาโซนแอโรบิกนะครับ จุดที่สอง จุดแรกเมื่อกี้ก็คืออยู่ภายในสวนครับ จุดที่สองเนี่ยจะอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ จุดประสงค์ของผมในการออกกำลังกายนี่คือลดน้ำหนักเนาะครับ <laughs> ตอนนี้ยังบ่ทัน ยังบ่ทันเห็นผลปานใดครับ เพราะว่ายังควบคุมอาหารบ่ทันได้ <laughs> ยัง ยัง ยังดื่มอยู่ครับ ดื่มหนึ่งครั้งน้ำหนักจะขึ้นอยู่ประมาณสามกิโลนะครับ เป็นจั่งใดบัดนี้ สมหน้าบ่ อื้อ สอง เอิ่ม นั่น จื่อบ่บัดนี้ <laughs> อ้าว กินมากเป็นทุกข์ครับ กำลังลดน้ำหนักได้แปดกิโล สิบกิโล กินมื้อเดียวเท่านั้นแหละครับ ขึ้นไปอีกสองกิโล อ้าว สู้ๆครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ครับของเมืองอุดร สำหรับจุดนี้จะเป็นจุดซ้อมรำนะครับก็คือเพิ่นจะ มีกิจกรรมในการซ้อมรำ ทุกมื้อครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับ เห็นเพิ่นรำก็ม่วนไปนำเพิ่น ครับพอมาจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามของการเต้นแอโรบิกนะฮะ จุดนี้คนก็จะหลายนะครับลานจะกว้าง ตรงข้ามก็จะเป็น อาคารป้องกันของเทศบาล นครอุดรนะครับ
สองล็อก โบกเจ็ดแบบโบกที่เข้าขวาส้นซ้ายส้นซ้ายเดินไปเข้าขวา โบกเจ็ดแปดโอ้แพ้แต่เสียเริ่มกอดขาเลยล็อกขวาล็อกซ้ายเมมโบซ้าย ช้าช้าช้าส้นขวาเดินไป เข้าซ้ายหมุนสองรอบ ล็อกแบ็ค ล็อกขวา
ครับโซนด้านทางนี้ก็จะ เป็น ร้านนวด กับร้านอาหาร อาหารแลงครับพวกจิ้มจุ่มพวก อ่าอาหารตามสั่งหลายๆอย่างครับ หิวก็มาแวะอยู่ฝั่งนี้ครับจะจะ มีลานจอดมอเตอร์ไซค์ นะครับก็อยู่ฝั่งนี้ ก็มี ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด สิ้นสุดนะครับวงรอบหนึ่งวงรอบ ของ สวนหนองประจักษ์นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ